พี่อาจน้องออมแม่เปิ้ลแฟมิลี่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้มีเมนูต้มจับฉ่ายสูตรเด็ดประจำบ้าน ติดตามชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำต้มจับฉ่ายนะคะ มาดู วัตถุดิบของเรานะคะ อย่างแรกที่จะแนะนำเลยคือผักนะคะ วันนี้ใช้กะหล่ำปีนะคะ1หัวซื้อที่ไหนก็ได้ตลาดหรือแมคโครหรือร้านใกล้บ้านได้ค่ะ แม่เปิ้ลจะใช้1หัวนะคะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่น ก็แครอทพอดีมีจากรื้อตู้นะคะ มีแครอทก็จะมาทำนะคะ แครอท2หัวแล้วก็คะน้าอาจจะเห็นว่ามันมีเหลืองปนอยู่เดี๋ยวจะคัดออกนะคะคะน้าซื้อมาไว้ สองถุงใหญ่นะคะ เราจะใช้ผักเยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูดูนะคะ เราจะเน้นเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีนึงว่าวิธีเลือกยังไงนะคะ เนี่ยนะคะ อุปกรณ์จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวมาให้ชมนะคะ ผักของเรานะคะ โครงหมูนะคะที่ซื้อมาเส้นสวยนะคะเนี่ยนะคะดูนะคะ ความหนาก็คือ เราจะไม่เลือกที่มันเยอะเกิน อันนี้เป็นเส้นซี่โครง โลนึงก็ประมาณ100กว่าบาท150 160นะคะ นี่นะคะ พอเราหั่นออกมาแล้วจะสวยแล้วก็เวลาไปต้มมันก็จะพอดีค่ะ ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่เกิน นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะหั่นให้ดูนะคะ แล้วก็เตรียมทำต่อได้เลยค่ะ เครื่องปรุงหลักๆนะคะ น้ำมันสำหรับใช้ผัดนะคะ ตอนแรกเราจะผัดก่อนนะคะ แยกเป็น2อย่าง น้ำมันไว้ผัดมีซอสภูเขาทอง สูตรของแม่เปิ้ลนะคะ ซอสภูเขาทอง ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว นะคะ น้ำตาลมะพร้าว เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวสัก2อันจะเยอะไปเนาะ เอา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมประมาณ3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสภูเขาทองครึ่งช้อนโต๊ะ
แม่เห็ดหอมได้แล้วนะ
แล้วก็เห็ดหอมนี่นะคะ เห็ดหอม
ต่อมา
ค่ะ เดี๋ยวดูวิธีต่อไปนะคะ หนึ่งนะคะคือเห็ดหอมนะคะ ต้องแช่ไว้นะคะ เลือกสัก 3-4 ดอก แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ตอนเราเตรียมอุปกรณ์นะคะ หลอดนะคะ จะหั่นให้พอดีดูความหนาของชิ้นนะคะ ไม่ต้องบางมากค่ะ พอดีนะคะ อย่างนี้ นี่นะคะ หั่นออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าหัวเล็กหน่อยก็หั่นตามเล็กเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องบางมาก ค่ะ นี่นะคะ ปีนะคะ จะหั่นประมาณนี้นะคะ หัวหนึ่ง หั่นทั้งหัวเลย เอาชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไปต้มมันจะพอดีนะคะ มันจะไม่กินลำบาก แล้วก็มีให้รู้สึกว่าเรากินกะหล่ำปีเข้าไปจริงๆ มันไม่ชิ้นเล็กเกินไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวดูวิธีอีกทีค่ะ จะลอกเปลือกมันออกนะคะ เปลือกนี่นะคะ เราออก จะได้เหลือแต่ก้านมันถ้ามีก้านเยอะนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มันก็จะทำให้เวลาต้มอ่ะ มันมีความกรุบกรอบของก้านคะน้านะคะ เนี่ยค่ะลอกออกหมดแล้วหั่นประมาณพอดีคำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะมีลูกชายมาช่วยหั่นผักเตรียมผักนะคะ อันนี้มีกระเทียมด้วย นะคะ หั่นพอดีคำนะลูกนี่นะคะ พี่อาจมาช่วยแม่เหรอลูก
คะ
มีคนมาแจมนะคะ พี่อาจกำลังมาช่วยหั่นผัก เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ หั่นผักให้ครบแล้วก็เอาไปล้างนะคะ ล้างให้เรียบร้อย แล้วคุณแม่จะมาบอกวิธีทำต่อไปค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำล้างผักใส่ กระทะเตรียมจะ ผัดก่อนแล้วค่อยต้มนะคะ ตามวิธีที่แม่เปิ้ลพิมพ์ไว้ด้านล่างค่ะ นี่ค่ะโอ้แครอท
หมดแล้วเหรอ คะน้าหมดแล้ว
คะน้าค่ะ หมดแล้วนี่ค่ะใบเหลืองๆเราก็เลือกออก เราไม่เอานะคะ ใบไหนที่มันแก่แล้วเหลืองแล้วหรือว่า ดูไม่สวยนะคะ เอาออกให้หมด
เนี่ยอันนี้ก็ไม่สวย
กะหล่ำปี ใช่ไหมคะพี่อาจ
ใช่
เอากะหล่ำปีไปล้างแล้วนะคะ นี่นะคะโอ้สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมีน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ตรงอ่าง พี่อาจจะหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือ ธรรมดานี่แหละค่ะเปิดนะ กระเทียมเดี๋ยวคุณแม่เปิ้ลจะปอกนะคะ กระเทียมใช้ประมาณสัก10 กลีบนะคะ มันจะทำให้การผัดกับพวกคะน้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะ เหมือนเราผัดคะน้าเลยค่ะ มันจะทำให้กลมกล่อมแล้วก็หอมกระเทียม
เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็เตรียมหม้อต้มนะคะสำหรับใส่ต้ม
เดือดนะคะ
ซี่โครงค่ะ
เราจะใส่เนื้อหมูลงไปเลยเมื่อน้ำเดือดนะคะ เอาไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ช่วงแรก ต้มไปสักพักนะคะ ลองสังเกตดูถ้ามันเริ่มสีเปลี่ยนเยอะแล้วเราก็เบาไฟเรื่อยๆนะคะ หรี่ไฟลง หรี่ไฟลง
อ่างต้มน้ำซุปกระดูกหมูนะคะเราก็เตรียมกระทะไว้ผัดผักเลยค่ะ
มันลงไปนิดนึงนะคะ น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มก็ได้ค่ะมีอยู่ในบ้าน พอน้ำมันเริ่มเดือดนิดนึง เราก็ใส่กระเทียมที่เตรียมไว้ค่ะ กระเทียมสัก10ที่บอกไว้ประมาณ10 กลีบ ให้มันเดือด ขั้นตอนนี้จะแบ่งเป็น2หม้อนะคะ ดูภาพรวมหม้อแรกเป็นหม้อผัด หม้อที่2เป็นหม้อต้ม หม้อต้มพอน้ำเดือดสักพักเราก็ต้องเอาตักเอาฟองมันขึ้นมานะคะ เพื่อไม่ให้มันสีมันไม่สวยแล้วก็เป็นมันเยอะ เดี๋ยวให้หม้อเดือดแล้วเราถึงจะใส่แครอทลงไป ตอนนี้ปล่อยต้มไว้ก่อนนะคะ น่าจะสักประมาณ5 นาทีนะคะ พอกระเทียมเริ่มนี่นะคะ กระเทียมเริ่มหอม ปุ๊บ ก็ใส่หมู ลงไปนะคะ ใส่หมู อาจจะเป็นหมูชิ้นหรือหมูที่มาจากซี่โครงหมูที่มันเป็นส่วนที่เนื้อเยอะๆอะค่ะ แล้วก็หั่นออกมาให้มันผัด เอามาผัด พอเนื้อเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เริ่มสุกขึ้นมาแล้ว พอผัดเอาเบาไฟลงนะคะ เราเบาไฟลงก่อนนะคะ พอให้เปลี่ยนสีให้หอม แล้วเราก็มาดูหม้อต้มค่ะ หม้อต้ม ขั้นง่ายๆสรุปคือผัดเราผัดคะน้าแยกหม้อคะน้าหม้อหนึ่ง ผัดผักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาต้มนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่เห็ดหอม เมื่อกี้ใส่ลงไป แม่เปิ้ลใส่ลงไปแล้วก็มีใส่แครอทลงไปเพิ่ม แล้วก็เบาไฟหรี่ไฟลงนะคะ ถ้ามีฟองเยอะก็ค่อยๆตักออกค่ะ เรายังไม่ปรุงอะไรนะคะ เราใส่แค่เกลือตอนแรก
ระหว่างที่รอน้ำซุปเดือดนะคะ เราก็เอาผักมาผัดในกระทะนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างคะน้ากับกะหล่ำปี หรือมีผักใครมีผักอย่างอื่นก็เอามาใส่ได้นะคะ ในตู้เย็นที่แบบพอจับฉ่ายก็คือใส่หลายอย่างได้ คะน้ากะหล่ำปีบางคนก็ใส่กวางตุ้ง บางคนก็ใส่ ผักอย่างอื่น คะน้าฮ่องกง กวางตุ้งไต้หวันอะไรพวกนี้นะคะ ลอง ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หม้อต้มของเราหม้อน้ำซุปของเราเริ่มเดือดเยอะแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะปิดเตาก่อน เพื่อรอผัดผักเสร็จแล้วค่อยมาใส่ ฟังเสียงดูสิคะ เดือดแล้ว จืดไปนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสเพิ่มได้นะคะ เราก็กะประมาณได้ ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มสักหน่อยนึง ให้เพิ่มความหอมของ ลงไป เดือดมาก ซีอิ๊วขาวเพิ่ม เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ เมื่อกี้แม่เปิ้ลเติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากมันค่อนข้างจะจืดไปหน่อย เพราะว่า มันแล้วแต่ความชอบนะคะ ปรุงได้ตามถนัดเลย นี่นะคะ เริ่มสุกหมูได้ที่แล้ว แล้วก็จะขยับ หรือบางคนก็เทได้เลยนะคะ เอาไปใส่ในหม้อต้มนะคะ ดูสิคะ กลิ่นลอยฟุ้งออกมาเลยค่ะ คลุ้งมาก หอมมาก ตักใส่นะคะ ตักใส่รวมกันได้เลยค่ะ มันจะเป็นกลายเป็นต้มจับฉ่าย แล้วเราก็ หรี่ไฟอุ่นเพิ่มสักหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อของผักแล้วก็เนื้อหมูมันจะได้มีรสชาตินะคะ หอมแล้วใช่ไหมล่ะ นี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้แล้วก็ดูค่ะ เอาผักจากที่เราผัดไว้ในกระทะเมื่อกี้นะคะ มาใส่ในหม้อเทรวมกันแล้วก็คน แล้วก็เบาไฟหรี่ไฟแล้วก็อุ่นอีกสัก5นาทีถึง10นาทีแล้วแต่นะคะ ถ้าคนชอบแบบว่าผักนิ่มมากสุกมากก็สัก10นาที ถ้าบางคนแบบชอบไม่ ไม่เละมากกรอบๆกรุบๆหน่อยก็สัก 2-3 นาทีไม่ต้องถึง 5 นาทีได้ค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่ชามแล้วลองกินดูนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน
เป็นไงบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยกับขั้นตอนการทำต้มจับฉ่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน นี้เราก็มากินกันแล้ว เด็กๆก็กินกันคนละชามเลยค่ะ พี่อาจชอบมากเอามาใส่คลุกข้าวแบบมีน้ำซุปนิดหน่อยกับเห็ดงั้นอร่อยนะคะ เป็นการทำอาหารที่ทานง่ายๆในครอบครัวไม่ต้องออกไปนอกบ้านนะคะ สามารถ ติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องทางต่างๆของ Apple Family พี่อาจพี่น้องออมด้วยนะคะ